สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับ คลิปนี้ครับก็เรียกว่ามาถึงคิวของวิลเฟร็ด เอ็นดิดี้ครับ เป็นกลางรับที่มาจากแพ็ค Player of the Week ประจำสัปดาห์แพ็คล่าสุดของทีมเลสเตอร์นะครับ และก็หลายๆคนน่ารู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าอัพตันเนี่ยกลางรับนะครับ เก้าสิบห้า แต่ถ้าจับ NDIDI ครับไปเล่นแบบมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับจะอยู่ที่ แปดสิบหก ครับ แต่ถ้าจับไปเป็นกลางรุกครับบอกเลยว่าฝืนมากๆนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด แต่ NDIDI ครับสามารถเล่นได้นะสำหรับกองหลังนะครับ เก้าสิบเอ็ด ถือว่ากลางรับเนี่ย เก้าสิบห้า ใช่ไหมปรับมาเป็นกองหลังก็ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ส่วนแบ็กซ้ายครับ NDIDI ครับจะอยู่ที่ แปดสิบเก้า แล้วก็แบ็กขวา อาร์ บี ครับก็ แปดสิบเก้า เช่นเดียวกันเลยนะครับผม แล้วก็เราขยับไปดูเกี่ยวกับเรื่องของ detail สักเล็กน้อยนะครับ กับส่วนสูงครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรนะครับผม มาในเวอร์ชัน ยี่สิบสี่ ปีครับ แล้วก็เป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าขวานะครับ player cost เนี่ยไม่เยอะเลยนะครับ แค่ สามสิบแปด เท่านั้น และก็เลเวลตันนะครับ เลเวล สามสิบเอ็ด ครับ ส่วนในเรื่องของค่าพลังภายในเกมครับ ต้องบอกเลยว่า NDIDI เนี่ยเป็นตัวที่มีความเร็วนะครับ แล้วก็เกมรับเนี่ยแน่นมากๆตัวหนึ่งภายในเกมเลยนะครับผม แต่ก็มาเริ่มที่ความสามารถทั้งหมดของเกมรุกก่อนนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด ball control นะครับ การครองบอลนะครับ แปดสิบหก การเลี้ยงครับ dribbling เนี่ย แปดสิบสอง นะครับผม แล้วก็การเล่นต่ำจะอยู่ที่ แปดสิบสี่ ครับ ทางด้านของการส่งนะครับ ส่งสั้นเนี่ย แปดสิบห้า ส่งไกล lofted pass ก็ แปดสิบห้า เช่นเดียวกันครับ การจบสกอร์เนี่ยอาจจะน้อยอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นกลางรับนะครับ เจ็ดสิบสาม ส่วนการโหม่ง heading นะครับ แปดสิบสาม ครับ ฟรีคิกเนี่ย เจ็ดสิบสาม ยิงโค้งก็ เจ็ดสิบสี่ นะครับ แต่นี่ฮะความเร็วเนี่ยไม่ธรรมดานะสำหรับคำว่ากลางรับนะครับ เก้าสิบ สปีดต้นเนี่ย แปดสิบ ครับ แล้วก็นี่ฮะพลังการยิงนะครับ kicking power ครับ เก้าสิบ กระโดดเนี่ยสูงถึง เก้าสิบเจ็ด เลยนะ แล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับ เก้าสิบ ด้วย balance หรือว่าสมดุลครับ เจ็ดสิบเก้า แล้วก็นี่ครับ ความอึดนะครับ เต็ม max นะ เก้าสิบเก้า ครับ และก็ต่อจากความอึดครับก็คือความสามารถทั้งหมดของเกมรับโดยรวมนะครับ เก้าสิบห้า ถือว่าเอาเรื่องนะ แถมนี่ฮะ ball winning นะครับ การแย่งบอลนะครับ เต็ม max เหมือนกัน เก้าสิบเก้า เรียกว่าแย่งบอลโคตรดีนะตัวนี้ แล้วก็ความดุดันครับแถมมา เก้าสิบสาม ครับ ส่วนในเรื่องของการใช้เท้าเนี่ยบอกเลยว่าซ้ายขวาเนี่ยใช้ได้เหมือนกันเลยสำหรับ NDIDI นะครับผม และก็ฟอร์มครับอยู่ที่ หก แต่ตอนนี้เนี่ยฟอร์ม A นะบอกเลยว่าหัวตั้งคือแบบดีดมากสำหรับ NDIDI นะครับ แล้วก็ขยับไปดูเกี่ยวกับเรื่องของ skill passive นะครับ NDIDI ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ครบนะครับ สิบ skill ก็จะมีเกี่ยวกับ Step on Control นะครับ การครองบอลนะครับ มี Long Range Shooting นะครับ การยิงไกลแล้วก็ Rising Shot ด้วยนะครับ รวมไปถึงการทำเกมก็จะมีพวก One Touch Pass นะครับ มี Through Passing ด้วยนะแทงทะลุช่องครับ แล้วก็ Low Lofted Pass ก็มี Long Throw ก็มีนะทุ่มไกลครับ Man Marking เกมรับก็มีนะครับ ประกบตัว Interception ครับ การเข้าสกัดบอลก็ติดมา แล้วก็นี่ครับ Fighting Spirit นะครับ การวิ่งแบบโอ้โหหัวใจนักสู้นะ วิ่งไม่มีหมดแน่นอนครับ แล้วก็ในเรื่องของสไตล์การเล่นจะเป็น Anchor Man ครับ เป็นนักเตะที่สามารถเล่นเกมรับเนี่ยได้ดี แล้วก็สามารถเติมเกมบุกได้ด้วยเกี่ยวกับ NDIDI นะครับผม สำหรับ NDIDI ตัวนี้ครับเรียกว่าอัพตันแล้วนะครับจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า สำหรับคำว่า ซี ดี เอ็ม มิดฟิลด์ตัวรับนะครับผม และก็ตัวนี้ครับเรียกว่าเป็นตัวที่มาจากทีมเลสเตอร์นะแล้วก็ไม่เป็นตัวที่แบบมาง่ายๆนะสำหรับเป็นการ์ด feature ครับสำหรับคนที่ได้ผมก็ว่านานนักกว่าจะมาอีกรอบครับคนที่มีก็อย่าลบทิ้งหรือว่าอย่าขายทิ้งนะลองเปิดใจครับอัพมาเล่นดูนะตัวนี้เนี่ย stat เกมรับเนี่ยเอาเรื่องมากๆเลยนะครับผมและก็ถ้าจะให้เปรียบเทียบเนี่ยผมว่าเปรียบเทียบได้กับคาซิมิโร่ของเรอัลมาดริดได้เลยนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะเร็วกว่าคาซิมิโร่นะครับแต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับบุสเกตของบาซ่าซึ่งสามตัวที่ผมเอ่ยมานะ NDIDI คาซิมิโร่แล้วก็บุสเกตเนี่ยทั้งสามคนครับจะเป็นสไตล์เดียวกันเลยก็คืออันเชอร์แมนครับอันเชอร์แมนเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นตัวที่เล่นเกมรับนะครับเยอะกว่าอาจจะไม่ใช่แบบ box to box อะ box to box คือเติมขึ้นลงขึ้นลงไงแต่อันเชอร์แมนครับจะเป็นตัวที่อยู่เหนือกองหลังอะเข้าใจป่ะอันนี้ผมเข้าใจถูกใช่ไหมก็ประมาณนั้นครับแต่ถ้าเทียบกับบูสเกตเนี่ยบูสเกตจะเก่งกว่าแน่นอนในเรื่องของการทำเกมครับการเปิดบอลการผ่านบอลแต่ NDIDI ครับจะที่เหลือเนี่ย NDIDI คือรับกินหมดนะความเร็วเอยครับความแข็งแกร่งเอยรวมไปถึงการเข้าบอลเนี่ยคือ NDIDI เนี่ยโคตรโคตรดีนะคือถ้าเปรียบเทียบกับวีเอร่าเนี่ยแน่นอนวีเอร่าต้องเก่งกว่าแต่ผมว่าไม่น้อยหน้าวีเอร่าเลยสำหรับรูปแบบของ featured player นะครับผมและก็ผมจะขอพูดถึงเรื่องเกมรับก่อนแล้วกันนะครับ NDIDI เป็นตัวที่เป็นการรับที่ผมว่าไว้ใจได้ตัวหนึ่งนะคือถ้าคุณคิดว่ากองเต้แย่งบอลดีเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวที่แย่งบอลดีไม่แพ้กองเต้อะถ้ากองเต้สิบครับ NDIDI เนี่ยต้องเก้าหรือ แปดจุดห้า แล้วนะครับสำหรับการแย่งบอลแถมรูปร่างครับดีกว่ากองเต้ด้วยนะครับสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรอะแล้ว NDIDI ครับสามารถเล่นทั้งลูกบนพื้นนะครับการเข้าสกัดบอลก็ได้หรือว่าลูกโหม่งลูกกลางอากาศก็สามารถทำได้นะผมว่าเป็นแล้วแบบให้อารมณ์แบบมีความแข็งแกร่งอ่ะเพราะว่าเป็นนักเตะผิวสีครับและอยู่ทีมชาติไนจีเรีย คือยังไงอ่ะนักเตะผิวสีให้รู้สึกแบบแข็งแข็งแข็งแกร่งอ่ะเข้าใจป่ะแข็งโป๊กอ่ะนะครับคือผมชอบนะนักเตะแบบนี้ครับแล้วก็ทีมผมเนี่ย นักเตะ feature เลสเตอร์เนี่ยห้าตัวแล้วนะถือว่าก็เกินเป้านะคือไม่คิดว่าจะมีเยอะขนาดนี้นะครับและก็ในเรื่องของเกมรุกเนี่ย NDIDI ก็สามารถเติมขึ้นไปเล่นได้แต่ถ้าเติมเนี่ยเราต้องกดทำชิ่งขึ้นไปนะไม่ใช่แบบอยู่ดี NDIDI จะเติมให้แบบเนี้ยมันไม่ใช่นะครับมันเป็นตัวที่เล่นเกมรับเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะถ้าเราไม่กดทำชิ่งขึ้นไปนะครับผมและก็แน่นอนครับสำหรับการจบสกอร์นะถ้าขึ้นเติมขึ้นไปเนี่ยโอกาสจบอะมีอยู่แล้วแต่ถามว่าความคมเนี่ยมันคงไม่เท่าแบบตัว Playmaker ตัว เอ เอ็ม เอฟ มิดฟิลด์ตัวรุกหรอกครับแต่จังหวะที่แบบจอจอจริงๆเนี่ยมันก็ควรเข้าอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่เรายิงด้วยนะครับผมและก็ในเรื่องของการเลี้ยงบอลครับเป็นตัวที่ ไม่คล่องหรอกนะครับแต่สามารถไปกับบอลได้อะสามารถกระชากบอลได้เพราะว่ามีความเร็วนะ เป็นตัวที่ครองบอลได้ทีนึงแล้วก็จ่ายออกซ้ายจ่ายออกขวาประมาณนั้นละกันนะครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องของการส่งนะครับ การทำเกมเนี่ยส่งสั้น low pass ส่งไกล lofted pass ครับ แปดสิบห้า ทั้งคู่ แต่ skill passive นะครับค่อนข้างครบอยู่นะครับ มีทั้ง one touch pass นะครับ through passing การแทงทะลุช่องแล้วก็ low lofted pass ครับ สามารถแทงบอลได้หรือว่าเปิดบอลได้นะ แต่ผมว่าเปิดบอลเนี่ยไม่ค่อยสุดนะ เพราะว่าไม่มี weighted pass นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของความเร็วเป็นตัวที่มีจุดเด่นมากๆ ก็คือเรื่องของความเร็วนี่แหละครับ เป็นกลางรับที่ได้เปรียบกลางรับตัวอื่นเอามากๆ เพราะว่าความเร็วเนี่ย เก้าสิบ เป็นตัวที่ก่อนจะถึงกองหลังอ่ะต้องโดน NDIDI ไล่เบียดแหละนะครับ ซึ่งความเร็ว เก้าสิบ เนี่ยสูงนะสำหรับคำว่ากองกลางไม่ว่าจะเป็นกลางรุกก็ดี มิดฟิลด์ตัวกลางก็ดี หรือว่ามิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยคำว่า เก้าสิบ ความเร็วเนี่ยเยอะนะ เยอะมากๆด้วยซ้ำนะครับสำหรับกองกลางนะครับผม แต่ speed ต้นเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ แปดสิบ แล้วก็ในเรื่องของความแข็งแกร่งครับ ความแข็งแกร่งเนี่ย เก้าสิบ แต่ผมมองว่า NDIDI เนี่ยชนได้นะ balance ครับ เจ็ดสิบเก้า ก็เป็นตัวที่อาจจะมีล้มบ้าง กระแทกบ้าง ล้มบ้าง เสียหลักบ้าง แต่ผมว่าลงตัวแล้วสำหรับ NDIDI นะครับ และก็ในเรื่องของความอึดครับบอกเลยว่าเต็ม max นะครับ เก้าสิบเก้า อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ สามารถเติมเกมบุกได้ด้วยการกดทำชิ่งนะครับ ตัวนี้ไม่หมดแน่นอนสำหรับ เก้าสิบ นาทีนะครับ และก็ส่วนในเรื่องของ skill passive ทั้งหมดเนี่ย สิบ skill ผมคัดมาเน้นๆเลยนะครับ เจ็ด skill จะมีเกี่ยวกับการยิงก่อนนะครับ long range shooting แล้วก็ rising shot นะครับทำเกมจะมีเกี่ยวกับ one touch pass นะครับ through passing แล้วก็ low lofted pass ครับ เกมรับจะมี สอง skill ที่แบบเน้นๆเลยนะครับ ก็คือ man marking แล้วก็ interception นะครับผม แล้วก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาเจอคลิปหน้า ขอบคุณครับ